สำนักงานเกษตรอำเภอหนองแสง โดยนางอรอนงค์เสียงหวาน เกษตรอำเภอหนองแสง และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอหนองแสง ได้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือฟิวเดย์ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สินค้าเกษตร เครือข่ายบ้านทับกุง หมู่หนึ่ง ตำบลทับกุง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี มีเกษตรกรเข้าร่วมภายในงาน หนึ่งร้อย คน โดยนายกองเอกปราโมทย์ธัญพืช รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือฟิวเดย์ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ไปเรียนรู้ห้าฐานนะครับ ฐานเกี่ยวกับ ลดต้นทุนการผลิต ฐานเกี่ยวกับดิน ฐานเกี่ยวกับน้ำ ฐานเกี่ยวกับปุ๋ย ปุ๋ย ฐานเกี่ยวกับเรื่องของศัตรูพืชนะครับทำยังไงนะครับเป็น คือท่านมีความรู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าทาง ผู้ที่ มีความเชี่ยวชาญก็จะมาเติมให้ท่าน ก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ
และนายอเนก รัตรองใต้ เกษตรจังหวัดอุดรธานี กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้
เพื่อรองรับการให้บริการเกษตรกรได้อย่างทั่วถึง โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้ง ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต การบริหารจัดการ และการตลาดแก่เกษตรกร รวมทั้งการให้บริการทางการเกษตร และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ สอง เป็นกลไกในการบูรณาการการทำงานของหน่วยงานต่างๆ ในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ การดำเนินงานในวันนี้เป็นการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือ Field Day ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดขึ้นตามนโยบายของกระทรวงเกษตร
หลังจากนั้น นายกองเอกปราโมทย์ธัญพืช รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี และนายอเนก รัตรองใต้ เกษตรจังหวัดอุดรธานี ได้มอบต้นกล้าพืชผัก จำนวน ห้าพัน ต้น ให้แก่ตัวแทนเกษตรกรที่มาร่วมงาน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เกษตรกร และเดินเยี่ยมชมนิทรรศการภายในงาน การจัดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือ ฟิวเดย์ ปีการผลิต สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ประกอบด้วยฐานเรียนรู้สำหรับถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกร จำนวน ห้า ฐานเรียนรู้ดังนี้ ฐานเรียนรู้ที่ หนึ่ง การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และการลดต้นทุนการผลิต ฐานเรียนรู้ที่สอง การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ฐานเรียนรู้ที่สาม การบริหารจัดการศัตรูพืช ฐานเรียนรู้ที่สี่ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ฐานเรียนรู้ที่ห้า การจัดการดินและปุ๋ย นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอองค์ความรู้และบริการการเกษตรอื่นๆให้แก่เกษตรกร จากหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานอื่นๆ และภาคเอกชน ได้แก่ ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ สิบ จังหวัดอุดรธานี ให้คำปรึกษาการขยายพันธุ์พืช และแจกต้นกล้าพริก การยางแห่งประเทศไทย จังหวัดอุดรธานี ให้คำปรึกษาการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกยางพารา และแจกปุ๋ยเคมี บริษัทอิเซกิอุดรธานี ให้คำปรึกษาด้านเครื่องจักรกลการเกษตร รวมถึงการนำผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกร กลุ่มเกษตรกรในอำเภอหนองแสง ไม่ว่าจะเป็นพืชผัก ไม้ผล สินค้าแปรรูปต่างๆ มาจำหน่าย เพื่อให้เกษตรกรและผู้มาร่วมงานได้เลือกซื้อและเลือกชิม